พี่เจอผมสักวันแน่
มา
ใครเป็นผี
ใครเป็นผี
แสดงตัว
ใครเป็นผีครับ
ผมเองครับ
เอ็มอยู่ตรงนี้แล้วนับ1 ถึง 1 ล้านนะโอเคไปแล้ว
โอเค
1 2 3 4 5 6 7 8 9ละไปแล้วค่าเลย
นับ1 ถึง 20ดีๆนับ1 ถึง 20ดีๆปิดไอ้ที่ทำเคสด้วยนะ
ทางนี้ไล่
อยู่กันเป็นก้อนเดี๋ยวก็ได้ตายวันนั้นนะ
ผีมันอืดขนาดนี้มันไล่เราไม่ทัน
โอเคมาเลยเอ็มโอเคนะครับตอนนี้สีแดงก็ได้เป็นผีแล้วเราต้องแบบว่าวิ่งหนีนะครับห้ามกด report นะห้ามกด report นะถ้าเจอศพห้ามกด report
สักพักไอ้ยาคือผีตัวมุดท่อ
ผีตัวเดียวผีตัวเดียว
กูหาไม่รู้จะพูดไงนะ
ผีตัวเดียวครับผมนับเลยเอาตอนนี้น้องเอ็มหายแล้วใช่ไหม
เอ็มหาอยู่ใช่ไหมเอ็มเราจะไม่วิ่งแล้วตอนนี้
อยู่แถวไหนตอนนี้
อันนี้อยู่ซ้ายครับ
มึงก็บอก
อ๋อจะบอกทำไมแล้วซ้ายโอ้เกินแสดงว่า
กูมีจุดที่ดีมากๆในการแอบมาเร็ว
ใช่เหรอพี่ห้องแอดมินห้องแอดมินไปดูพี่ยาชอบแอบห้องแอดมิน
มึงได้วิ่งวนน้องแอดมิน
วนห้องแอดมิน
ไม่กูเห็นสีขาวอยู่ใครเล่นสีขาว
ณตอนนี้นะครับผีก็ยังไม่มาหาพวกเราเลยพวกเราสามหน่อก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเราไม่ได้โดนฆ่าอะไรเลย
ผมก็จะดูลาดเราตรงนี้
ดูลาดเราตรงนั้นเลยดูเลย
มาก็เตรียมวิ่งนะครับ
มุดท่อวิ่งยังไวเฮ้ยห้ามมุดท่อห้ามมุดท่อ
แบ็คมาพี่หน่อยแบ็คมาพี่หน่อยแบ็คมาพี่หน่อย แบ็คมาพี่หน่อยแบ็คมาพี่หน่อย
มาหาอะไรอ่ะฆาตกรฆ่าเลยเจอฆ่าเลย
แบ็คมาหน่อย
มาไหน
พาไปอีก
นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววฆาตกรมาครับตอนนี้ผมมีโอกาสรอดสูงนะครับกว่าไอ้สองคนนี้
มันต้องโคบกับฆาตกรแน่เลยย่ามต้องทำแผนอะไรกับฆาตกรแน่ตรงนี้
ไม่ ไม่ได้
มึงรู้ปะ
เรียบร้อยเลยกิน
เหมือนแบบ โดน
ไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ตอนนี้กูคบพระราชา
พระราชานี่เฮ้ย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  วิ่ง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  มาเร็ว ไปกินใจเย็นเย็นน้องสาว
แล้วพามาหมดด้วยนะเป็นเทปเลย
ใจเย็นใจเย็นมานี่นี่สามหน่อเราสามหน่อเราสามหน่อเรา
กูเจอ
ดีนะที่วิ่งวิ่งมาดีดีที่วิ่งมาดี เฮ้ยสีน้ำตาลใครวะ อ๋อมามาเฮ้ยพี่เฮ้ยสีน้ำตาลไม่ได้เอาคนอื่นมานะ สีน้ำตาลไม่ได้เอาคนอื่นมานะ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย
ไอผีหน้าปีมึงก็ยิงกู
เฮ้ยใจเย็นเอ็มเอ็มเอ็มใจเย็นเอ็ม
สีแดงเป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สีแดงเป็นสีแดงเป็น
แล้วพี่จะไล่หนูทำไม
พี่อยากเป็นอะไรอ่ะ
กูจะวิ่งไปกับประเด็นคือกูจะวิ่งไปกับเขาเว้ยแล้วเขาวิ่งหนีกูกูก็งงเหมือนกัน
พี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละรอดเชื่อผมตรงนี้แหละรอดตรงนี้แหละรอด
แบ็คใช้หมาไปเฝ้าทางนี่ไป
หมาโดนเชือดก่อนนะผมอ่ะ
มึงดูมันหิวมากเลยนะน้ำลายมันไหลเลย
เฮ้ยตรงนี้ถังน้ำมันเยอะจังว่า
จุดประจำ
เฮ้ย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 เอ็มเอ็มพี่ถ่ายคลิปเอ็มเอ็มใจเย็นเย็น
มาแล้ว
เอ็มใจเย็นเย็นเอ็มเลย ไม่พี่ไม่อยากตายคนเดียวพี่ไม่อยากตายก่อนไอ้กินมาดิ แล้ว เฮ้ยคนอื่นมีเยอะแยะแต่ไม่ไอ้
ไปเป็นเตบ
มีแม็กอะไรเล่า อ๋อเรียบร้อย เอาเวลาช้ากูไปก่อนเลย พี่ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเวลาช้าไปก่อนแล้ว
ไปดีอ่ะ
โอ้ยมึงก็หมุนอยู่กับกูตรงนี้แหละแต่มึงมา
พระราชาไป
อยู่ตอนอยู่ที่โต๊ะเลยรู้งี้ในห้องตรงกลางไอ้เหี้ยกูอยู่
ใช่กำลังจุกกันอยู่กำลังจุกกันอยู่ตอนนี้ เอ็มแต่เอ็มฆ่าไม่ได้เอ็มไปที่อื่นอะไรเงี้ยเรียบร้อยเออ ไม่ใช่นะนี่แหละเรียบร้อย เย็นนิ่ง
กูอยู่มาเป็น10 นาทีไม่มีใครยุ่งกับกูไอ้เหี้ย โอ้โหอุตส่าห์มาอยู่แบบสงบสงบและไอ้แบ็คพามาใครพาวะ
ไม่เอ็มเข้าไปก่อนแล้วมันก็เห็นพี่ผมก็เลยเรียกเอ้ยเอ้ยพี่ไอ้เรียบร้อยเอ้ยครูดาวครูดาวพี่ครูดาวพี่ครูดาวพี่ครูดาว ครูดาวกี่พี่เนี่ย
อยู่กับมึงมานานเอ็ม นี่ไง
เต็มเลย
มึงไอ้ดำตาย
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยพี่เกียร์ตายเรียบร้อย
บอกเลยทักษะในการเข้าโค้งกูเนี่ยดีเยี่ยม
ชิดวงในใช่ไหมพี่ ตอนนี้นะครับเอ็มก็กำลังไล่พี่ย่าไปอยู่นะครับแต่ว่าไม่เห็นพี่ย่านะครับ
ทำอะไรในห้องแอดมิน
แกเล่นพีอีกแล้ว
กูบอกเขาจะมีเหี้ย
เรียบร้อย
เอาอีกแล้วมาวุ่นกับกูอีกแล้ว
ทำอะไรในห้องแอดมิน
มึงจะวิ่งวนไอ้ป๊อนมันมึงแพ้ถ้าเกิดวิ่งวนอ่ะไอ้ย่าเคยลองมาแล้วไอ้เหี้ยผีจุ๊บ
พี่ย่าพี่ย่ากากไงพี่ย่ากาก
ตอนนั้นน่ะแค่
เอาพี่ ไล่กินอีกแล้ว ไล่กิน
ไม่ได้
วิ่งหนีเอ็มตลอดเลยนะเกมเลย นี่เลยศพสามศพเลยไล่กิน
อีกศพนึงอีกศพนึง
ศพที่สาม
เดี๋ยวนะครับว่าน้องสาวเขาจะรอดกันหรือเปล่า
โอกาสรอดเราสูงไหม
ตอนนี้เอ็มอยู่ล่างซ้ายนะฮะล่างซ้ายกำลังวิ่งขึ้นไปบนซ้ายนะฮะ
กำลังวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปแล้วครับเอ็มตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเอ็มได้หันขวาหันขวาออกไปแล้วออกไปแล้วเอ็มตอนนี้กำลังจะไปกำลังไปกำลังจะไปหาอะไรพีน
ไอ้แบ็คมีคนเลิกลักว่ะมีคนเลิกลักว่ะ
คนเลิกลักเหรอ
เลิกลัก
ในนี้
ลักเลิก
รู้แล้วรู้แล้ว
เราต้องปล่อยข้อมูลลวงกับข้อมูลจริงเว้ยเพื่อปั่นให้คนวิ่งมั่ว
ตอนนี้ครับเอ็มกำลังจะไปทางขวานะครับขวาบนนะครับขวาบนกำลังวิ่งไปครับเขาอยู่ตรงขวาบนนะครับ ก็
ซ้ายล่างเหรอ
ไอ้ยามึงอยู่ทางมึงดูทางนั้นดิมึงอย่าวิ่งผ่าน
ขณะนี้
ตอนนี้ก็กำลังจะไปทางซ้ายนะครับ ไปทางซ้ายอยู่ตอนนี้ มาดูตรงห้องนี้นะครับ ไม่มีคนนะ เอ็มก็กำลังขึ้นไปเจอพี่ย่าแล้วครับตอนนี้เจอแล้วเจอหมดแล้ว เจอหมดแล้ว
ไอ้ย่ามันตามเรา
อันนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มกฎนะครับคือเอ็มมุดท่อได้เอ็มจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้หรือว่าไปแอบอยู่ในท่อก่อนก็ได้นะเอ็มเข้าใจปะ
เอาละครับเอ็มอาจจะมุดมาห้องไฟก็ได้นะครับทุกคนเตรียม
ใช่ครับกำลังมุดครับเอ็มมุดได้นะครับเอ็มมุดได้ครับคุณเอ็มมุดได้นะครับตอนนี้มุดได้แล้วแอบอยู่ในนั้นก็ได้นะครับตอนนี้
โอ้มึงอยู่ถึงคนสุดท้าย
ยืนถึงคนสุดท้ายนะพูดเองนะ
เล่นโคตรมันเลยครับอุ้ยกูตกใจ
กูนี่ประสาทสัมผัสเร็ว หักก่อนเลย
ครับว่าผีตอนนี้เขาจะไปไหนต่อนะครับ ผีไปดิผี
สวัสดีครับ
เล่นเลย เรียบร้อยฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยเออ
ไอ้ปอนต้องโดนแน่ปอนมึงโดนแน่ผู้หญิงชนะ
กูดาวอยู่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 
5 วิ
5 วิเรียบร้อยเรียบร้อยเอาอีเรียบร้อย
วิ่งวน
ไปแล้วไปแล้ววิ่งวนไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งฆ่าได้เขาได้เขาได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ฆ่าดิฆ่าดิฆ่าฆ่าเอ้ยเอ็ม เรียบร้อยอะไรกินจะนะ
มึงชุดของโต๊ะ
เลยกินจะนะ
ไหนใครบอกเกมกระจอกอะไอ้เหี้ยไหนบอกเกมง่าย
พี่ยาต่อหน้าต่อตาเลยอะ